ฝนตกลงมาสามเที่ย ยุบลงแล้วก็สิแน่น แล้วก็เห็นรากประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเราอยากเปลี่ยนกระถางแล้ว เพิ่มดินที่ในกระถาง ไม้ประดับหรือ กราบสวัสดีค่ะเพื่อนๆผู้รักการปลูก มื้อนี้พี่มาดามฟาร์มกวางกุ้งสิมาพาเฮ็ดดิน เพิ่มพรวนดินเพิ่มดินในกระถางนะคะ ฝนตกใส่มันละแกบละเห็นรากประมาณนี้เนาะ รากมันโผล่โอ้ย อีพ่อข่อยเอาบักแตงเปียกบักแตงมาใส่นี่เป็นกระถางเนาะค่ะ รากก็สิโผล่ประมาณนี้ เพราะว่าเราอยากเปลี่ยนกระถางแล้ว บางอันเนาะดินเราก็แกบลงค่ะ แกบลงเราก็มาพรวนดินแล้วก็มาเพิ่ม เพิ่มดินให้เลานี่ค่ะ ตอนแรกพี่มาดามก็ใส่เกือบเต็มกระถางเด้ฝนตกมันก็แกบลง คันเราบ่เปลี่ยนเด้อค่ะเพื่อนๆ รากมันบ่เดิน รากหาอาหารบ่ได้บ่สะดวก รากก็สิเน่า ก็มาเปลี่ยน คันบ่เปลี่ยนก็มาพรวนดินก็ได้ล่ะค่ะ พรวนดินให้มันร่วนซุยเนาะค่ะเพื่อนๆ นี่ ลักษณะของต้นไม้ประดับบ้านพี่มาดามเนาะ ไปเบิ่งผัก ผักบักอือ ต้นบักอือก็ฝนตกลงมาใส่ ดินก็แกบลงยุบลงแน่น ก็ต้องมาเพิ่มขึ้นยาก นี่ก็สิได้เอาลงหลุม รากเลาโผล่แล้วค่ะ รากเลาโผล่แล้ว บักมะละกอ ตอนแรกก็ปลูกก็ใส่ดินเต็มเดะ ฝนตกลงมาสามเที่ย ยุบลงแล้วก็สิแน่น แล้วก็เนาะค่ะ เรามาเฮ็ดให้ซอยให้เลาเพิ่มดินแล้วก็รากหากินได้ง่ายเนาะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวรากสิเน่าเนาะ แดดออกมาจัดจ้านนี่เน่าเดะ เพราะว่าเราบ่มีออกซิเจนหายใจนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะไผ่คือเก็บได้ประมาณได้สองเดือนที่มาดามก็สิมาตำเปลือกไผ่ใส่พอสังเกตนะคะ เพราะว่ามันช่วยให้ดินร่วนซุยนำ เดี๋ยวน้องลีน่าเพิ่นก็ได้จองไว้แล้วก็พอแล้วเราว่าสิเฮ็ดพาลูกเฮ็ดกิจกรรม มาดามก็สิตำใส่เพราะว่าสิซอยให้ดินมันร่วนซุยแล้วก็สร้างให้รากแก้ว ตัวนี้สิเป็นดินพี่มาดามตากไว้เนาะ ตากดินที่พี่มาดามเอามาเป็นดินเก่าเนาะ รีไซเคิลแล้ว ตัวนี้สิเป็นอ่าไข่ เปลือกไข่พี่มาดามตำแล้วหนึ่งถ้วยเนาะ อ่า หนึ่งถ้วย สิ เอ่อ ลักษณะของของเฮาซื้อมาเนาะ โอ้ สิบอกยี่ห้อได้บ่ ซื้อมาเป็น เป็นถุงแบบนี้ค่ะ แล้วสิมีตะแกบดำ คันใส่เบิดแต่จั่งซี้ผู้ลางคนปลูกบ่เป็นว่าซื้อมาเขาว่าปลูกได้เลยกับต้นไม้เหลืองอย่าใส่เดียวๆเด้อค่ะ เป็นขี้งัวบดเนาะค่ะ เอามาสมผสมก่อน ผสม อันนี้เป็น เป็นดินที่เฮาสิไปพรวนดินเพิ่ม เพิ่มดินที่ในกระถางไม้ประดับหรือผักเฮาในกระถางตามคอนโดคอนโดตามในบ้านนะคะไม้ประดับที่ดินมันยุบต้องเพิ่มดินให้หากมันชอนไชได้ง่ายหากมันหาอาหารได้ดีแล้วมีออกซิเจนเปลือกไข่แล้วก็สิซอยบำรุงหากดินเก่านำเด้อค่ะเอาดินเก่าหกสิบเปอร์เซ็นต์บ่ได้ใส่ล้วนๆเด้เดี๋ยวต้นไม้กับผักเฮาสิได้มันสิเหลืองแล้วนะเออก็สิมาตักพรวนแล้วเห็นหากใส่ให้เหลือจากขอบกระถางจักหนึ่งนิ้วนะคะคันเฮาใส่ล้นนี่เวลารดน้ำมันก็สิไหลออกเนาะนี่ประมาณนี้นี่สิเปลี่ยนกระถางอันนี้ก็เห็นหากแล้วพรวนแล้วเนาะมาดามพรวนดินแล้วก็สิใส่ใส่เพิ่มคันฝนตกมาอีกอะยกยกเขาหุ้มเด้อยกเขาหุ้มที่เป็นสแลนห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะไม้ประดับพวกนี้บ่มักบ่มักแดดจัดแดดจ้าเนาะค่ะเหลือเนี่ยเหลือไว้จากขอบจักหนึ่งนิ้วนะคะหนึ่งนิ้วเด้อเพราะว่าเวลาเรารดน้ำจั่งสิบ่ไหลออกเนาะดินอาหารปุ๋ยที่เราใส่นี่มันจั่งบ่ไหลออกเนาะอันนี้ก็สิได้เปลี่ยนเปลี่ยนกระถางให้เลาเบิ่งมันเปลี่ยนกระถางให้เลาเรามาเบิ่งวิธีการเปลี่ยนลงกระถางเนาะค่ะลงกระถางใหญ่เนาะถางรูโป่งๆเนาะเด็ดก็คือเอาใยบักพร้าวเนาะห้องก้นบ้านเฮาเอาอั่นเป็นเฟียงเป็นหญ้าแห้งก็ได้เด้อค่ะเอาห้องก้นเพราะว่าสิได้ซอยให้อมน้ำได้ดีให้อมน้ำได้ดีแล้วก็จากนั้นเฮาก็สิเอาดินใส่ทัพพีหนึ่งใส่ทัพพีหนึ่งก่อนเนาะเอาต้นได้ดีเอาต้นนี้เนาะหว่านเคาะก่อนเด้อเคาะให้หากมันหลุดหากมันหลุดออกจากประมาณนี้มือเฮานี่ค่ะเพื่อนๆประคองไว้กบตบก้นโอ้ยต้นใหญ่โพด ผลไงผลละ นี่ ลักษณะของพี่มาดามสิมีเปลือกไข่เนาะ คอยลงบัดนี้ อึบไว้ระหว่างกลาง จับ ยุ่มยอดมันไว้นะคะ จับยุ่มยอดมันไว้ ตรงตรงกลางแล้วเนาะ เอาดินลงมานี่ ดินลง ใส่แล้วเนาะโอเคกดกดเลยค่ะกดออกเดี๋ยวค่ะมันสิลอยกดให้แน่นเลยค่ะ มันสิลอยเนาะเหลือไว้ประมาณหนึ่งนิ้วถึงสองนิ้วพอดีมาดามเหลือสองนิ้วครึ่งนะขอขอมันนี่เวลาเขาหดน้ำมันจังสิบ่ดินจังสิบ่ไหลออกเนาะใส่แล้วค่ะตัวเก่ามันสิประมาณนี้มาดามเปรียบเปรียบเทียบนี่ตัวเก่าอันนั้นใหม่เนาะหวานเสน่ห์จันแดงค่ะเปลี่ยนกระถางให้เราแล้วมรกตว่าสั้นค่ะเพื่อนๆ กระถางหน่อยประมาณหกนิ้ว นี่สิเอาไปตั้งไว้ในโฮมสิเป็นไม้ประดับเนาะค่ะ ขั้นตอนก็คือใส่ กากบักพร้าวคือเก่าค่ะกรอบหนึ่ง ใส่ดิน ใส่ดินโรยๆหนาเอาบางๆด้วยค่ะ แล้วก็เคาะ เคาะให้หากเราออกนะ เคาะ เคาะให้หากเราหลุดมันแน่นเนาะ หากมันมือเฮาประคองไว้ กวมดาบลง ประมาณนี้เนาะ นี่มันก็ ประคองคอยลง อ่าไป เหลือไว้สองนิ้วค่ะ เหลือไว้หนึ่งนิ้วก็ได้นะคะสองนิ้วก็ได้ อืมมาดามเหลือไว้สองนิ้วนะคะ นิ้วครึ่งนิ้วครึ่ง โอเค ก็สิได้แล้วเนาะ ต้นเก่าเราเปลี่ยนแล้วค่ะประมาณนี้เนาะ ส่วน ถังบักยาวเลยนะคะประมาณ อ๋อสิบห้าลิตรบ่ฮะ จุลินทรีย์แสงสงเคราะห์ว่าอันนี้น้ำ อี เอ็ม น้ำ อี เอ็ม ห้า สี่ร้อยสี่ร้อยกรัมบ่เอาหลายเด้อค่ะอันนี้ก็ จุลินทรีย์แสงสี่ร้อยกรัมนะคะ ผสมนี่ เอาสี่ร้อยกรัมเด้อค่ะ เนาะ สิมาลด หมดแล้วค่ะ หดเบาๆ นี่คันเฮาเฮาใส่ดินหลายเวลาหดน้ำก็สิไหลออก ประมาณนี้เนาะ ไปค่ะ ไปเรื่อยๆก่อนจังมารอบสอง หดให้ชุ่มๆเลยเนาะค่ะเพื่อนๆ เฮาหดให้ชุ่มๆ หดไปเลย พี่มาดามน่ะ อีกนี่ส่วนหนึ่งนะคะ อีกบักหลาย อยู่ในสวน กะสำหรับคนมักปลูกมักออกกำลังกายเนาะค่ะ ยืดแข้งยืดขา ก้มๆเงยๆก็ได้ผ่อนคลายมีความสุข พี่มาดามขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชม ขอให้ทุกคนสุขภาพพลามัยแข็งแรงเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้ากับสวนบักแตงพี่มาดามอีกเนาะค่ะ ฟาร์มกลางกรุง สวัสดีค่ะ